ไป ไป
เบิร์ดระวังเบิร์ดระวัง ระวังนะเบิร์ด เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบเพียนหัวไปหน่อยเดียวเอง เฮ้ยไม่ต้องเข้าไปเบิร์ดมาอันตราย
ผมแค้นนะพี่
เดี๋ยวหัวแตกเร็วลงมา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เกือบเพียนหัวไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไป ไป
เฮ้ยเฮ้ยเบิร์ดไปเร็ว
มึงไป
เบิร์ดระวังเร็ว เฮ้ยถอย
เฮ้ยพี่
สวัสดีครับผมกับผมหนุ่ม เจ็ทเข้ นะทุกคนก็วันนี้มากับน้องชายอีกแล้วนะ
สวัสดีครับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่พี่ก็วันนี้ผมเนี่ยจะพาพี่หนุ่มเนี่ยมาบุกพิสูจน์บ้านผีโพงนะครับพี่พี่ แต่ไม่รู้นะว่าคุณลุงผีโพงเนี่ยเป็นคนไปหรือยังนะวันนี้ผมกับพี่หนุ่มเลยมาพิสูจน์นะครับพี่ว่าเป็นผีโพงอยู่หรือเปล่านะครับพี่พี่ครับซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยไม่เคยมาเลยนะพี่หนุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่อันนี้
วันนี้เราก็จะมาล่าพิสูจน์กันนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่หนุ่มด้วยนะครับและช่องผมด้วยนะพี่ๆนะถ้าพร้อมแล้วเราลุยกันเลยดีกว่าไหมพี่
ลุยกันเลยครับ
ไปครับไปดูกันนะว่าคุณลุงเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับทุกคน
ใบเสือหมอกเยอะมากเลยเว้ยแถวนี้
เป็นป่าแต่ว่า เมื่อก่อนตรงนี้มันยังมีคนอาศัยพี่
แถวนี้นะ
อ๋อแต่ตั้งแต่ว่าพี่โผล่มาอยู่มันเริ่มไม่มีคนละ เมื่อก่อนก็เป็นบ้านคนนั่นแหละพี่ดูดีบ้านแม่งยังหรูอะแต่ไม่มีคนอยู่อะโคตรแปลกใจอะ
อืม ใช่ดิ
ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆอะ แล้วผมไม่ได้มานี่ก็ครึ่งปีปีหนึ่งอะไม่ได้มาที่นี่เลย
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเหยียบเลยอะพี่ ส่วนผมอยากจะมาพิสูจน์ดูไง หืม
โอ้ยกินกินข่าวอะไรวะ โอ้
อืม
อือหือ กินแรงจัดเลยเบิร์ด
โคตรเหม็นนะ
เออ บ้านหลังไหน โอ้ นี่นะทุกคนบ้านที่ น้องเบิร์ดได้บอกผมนะว่ามีผีโพงได้มาอาศัยอยู่ตรงนี้นะ อะไรเบิร์ด
ตัวอะไรวะพี่
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
ตอนนี้ผมก็ได้เจอ
พี่ลองซูมดูดิ
ใครไม่รู้นะนั่งอยู่
ใครวะพี่
นะฝนก็กำลังตกแล้วด้วยตอนนี้นะ
ประเด็นตอนนี้ก็สามสี่โมงอยู่นะ
อืม
มันก็เริ่มได้เวลาหากินของพวกมันแล้วนะ
ตอนนี้เราเจอชาย แปลกๆนั่งอยู่บริเวณตรงนี้นะ
ลองลองเข้าไปดูหน่อย
บรรยากาศรอบข้างวังเวงจัดเลยว่ะเบิร์ด
กลิ่นโชยมาเลยอะลมมา
โอ้มันกลิ่นคาวอืม กลิ่นคาวแรงจัดนะทุกคน เออเออเออ อ๋อนี่นี่นะทุกคนชายที่เราเห็นเมื่อกี้นี่นะ
ดูบ้านดิพี่รกมากเลยนะ
อืม
พี่ว่าผิดไหมผิดสังเกตไหม
ใช่พี่สังเกตดีบ้านเราปล่อย บ้านยังหรูเลยนะแต่ทำไม
ดูดิลูกมุ้งลูกไม้คือเต็มเลยอะ
อืม แต่ทำไมปล่อยให้ ให้ล้าง
ปกติผมมานี่คือนกสัตว์ป่านี่เต็มตรงเนี้ย
อืม แล้วพี่สงสัยอย่างหนึ่งคือบ้านหรูขนาดนี้อยู่กลางป่าลึกเลยนะทุกคน กลางป่าลึกมากๆเลยนะ
มันกินปลาปะ
เออ ทุกคนขณะนี้ผมเห็น ชายคนนี้มัน
พี่โพงตัวนี้มันแปลกๆจากที่ผมเจอป่ะพี่
เออมันวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามไหม
ตามดิพี่ ไอตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นลูกมันนะพี่พี เอฟ ซี ไม่รู้ว่า ใช่น้องเฟิร์สหรือเปล่า เพราะว่าน้องเฟิร์สเนี่ยไปโรงเรียนนะบางทีอาจจะหนีเรียนก็ได้แต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมผมต้องกลับไปโทรถามครูหน่อยละ
เออ
เพราะทรงเหมือนน้องเฟิร์สมากเลยนะทุกคน ใครว่าเหมือนน้องเฟิร์สเนี่ยคอมเมนต์ในช่องพี่หนุ่มหน่อย
โอ้เฮ้ย
พี่เจอปะนั่งบนขื่อเลย
อะไรอะไร อะไร
เจอปะ มือคนนั่งบนขื่ออะนั่นนั่นนั่นนะ
เออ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 เห็นมือแวบแวบป่ะ เสียงอะไร
เจอไหม
มีเสียงด้วย
เฮ้ย มันแปลกๆนะพี่
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไงดี เอาไงดีวะเบิร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูเอง ใจ ใจ
ต้องระวังนะ เบิร์ดระวังตัวเนาะ บ้าน วังเวงจัดเลยวะ บ้านโคตรน่ากลัวเลย
ขึ้นมาข้างบนนี้
นี่นะทุกคนบ้าน บ้านย่างดีเลยนะ แต่ว่าปล่อยให้ ร้างได้ไงผมก็ไม่เข้าใจมัน เฮ้ยเบิร์ดจะขึ้นไปเลยเหรอ ฮะ
มันมันชอบทำของแอบไว้พี่
ไอ้พวกนี้มันเล่นไสยศาสตร์นะใช่ไหมพี่โพงอะ
อืม
ก็พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดก็อุ๊ยอะไรวะ
เชี่ยอะไรวะ อะไรวะพี่นุ๊ก
มันมีอะไรเฟี้ยงลงมาจากบนบ้านนะเบิร์ด
เฮ้ยเฮ้ยโดนหัวพวกกูนะเว้ย
เขาโกรธเราบอกว่าเรามา
ตกมาจากบนหลังคาเลยอะ
เออ เขาโกรธเราหรือเปล่าเราเรามายุ่งวุ่นวายกับบ้านเขาเนี่ย
ไม่รู้ดิพี่
แต่ไม่เจอไม่เจอตัว ไม่รู้ว่าแวบไปไหนนะทุกคน
เจอไหม ดูไปข้างหน้าหน่อยดีกว่าพี่
เฮ้ยเห็น
มันมองหน้าเราอาฆาตจัดเลยใช่ไหมนั่นอะ
เออเออ เห็นหน้าแวบๆอยู่บน นั่นนั่นนั่น
ใช่จริงด้วย อาฆาตจัดเลย ระวังพี่
มันจะไม่กัดคอเราใช่ไหม
ไม่กล้ากัดหรอก ถ้ากัดเราก็ไป อืม
อุ้ย อุ้ย
มันต้องเชิญมันไปเลย
กูว่ามันห่วงที่เราแล้ว
มึงห่วงกับกูเหรอ
เอาละ
มา
เบิร์ดลุยแล้วนะทุกคน
ไม่หนีมันจะโดนกูอะ มันมองหน้าตาแดงก่ำเลยอะ เจอไหม
เออมันอยู่หลัง หลังอันเนี้ยถ่ายไม่เห็น
ตาแดงก่ำเลย พี่นุ่มถอยถอยถอย ไปไหนละ เมื่อกี้เหมือนมันจะกระโจนใส่เรา
อืม
มา มา อยู่ไหน
ระวังนะเบิร์ด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบเฉียดหัวไปหน่อยเดียวเอง
เฉียดหัวไปหน่อยเดียว
เฮ้ยไม่ต้องเข้าไปเบิร์ดมาอันตราย
ผมแค้นนะพี่
เดี๋ยวหัวแตกเร็วลงมา โหเมื่อกี้ เฉียดหัวไอ้เบิร์ดไปนิดเดียวนะทุกคน ไอ้เบิร์ดนี้มันไวจริงๆเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไป ไป
โอ้ยโอ้ยเบิร์ดไปเร็ว
มึงไป
เบิร์ดระวังเร็ว เฮ้ยถอย
เฮ้ยพี่ ไป
เฮ้ยมันมีกี่ตัวกันแน่วะ
ไม่รู้ดิ ตัวอะไรวะ ไว้จัด
เออ โหเมื่อกี้น้องเบิร์ด เกือบโดนเฟี้ยงหัวนะมันเฉียดไปนิดเดียวเองนะ
ตัวอะไรวะ
ต้องระวังนะเบิร์ด เฉียดหัวไปหน่อยเดียวเองนะ
ไปไหนเลยวะ
แล้วพวกนี้มันชอบเล่นไสยศาสตร์ด้วยนะทุกคน เฮ้ย
อะไรอะ
ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมีอยู่สองตัวเว้ยเบิร์ด
ใช่ไหม
อยู่ข้างล่างเนี่ย
เจอไหม
เออ เฮ้ยเฮ้ย มันอ้อมไปข้างหลังแล้วเว้ยไปหลบหลบเร็วเบิร์ดเร็ว
เจอพี่
นู่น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  อีกตัวหนึ่ง ระวังอีกตัวนะเบิร์ด
ระวังนะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งมาข้างหลังแล้ว
เฮ้ยพี่หนุ่มขึ้นบ้าน ไปไป
อุ้ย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  โอ้เบิร์ดข้างบนนี้ล็อกจัด
มึงไปแดกปลามึงซะพี่หนุ่มระวัง
เฮ้ยมันมาห่วงป่าเว้ยเบิร์ด
ไป มึงไป ไป
เฮ้ยระวังเบิร์ดระวัง เอาแล้วนะทุกคนผมนี่ ต้องกระโจนขึ้นมาบนบ้านเลยนะ ทำทำเลนี้ดุจริงนะทุกคน เอาไม่อยู่นะ
ไปไหนแล้ววะพี่ ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยอะไรวะ
ตัวอะไร มันขึ้นไปตอนไหน
เฮ้ยมันมาตอนไหนวะเนี่ยเบิร์ด อุ้ย
ระวังนี่
จะล้ม
มันขึ้นไปตอนไหนวะ
เฮ้ยมันมาโคตรไวเลย
พี่เจอไหมมันขึ้นตอนไหน
เออไม่ไม่ไม่เจอเลย น่าจะห่วงบ้านมันกูว่ามีมีสมบัติอยู่หรือเปล่าวะข้างบนบ้านน่ะ
ไม่แน่ ผมว่าต้องมีสมบัติ แล้วผมมองได้เลยว่า น่าจะไม่ใช่พี่พงษ์ตัวเดิมน่าจะถ่ายทอดวิชากันแล้วตอนเนี้ย
น่าจะสืบทอดรุ่นต่อรุ่นนะนะ
ใช่ เพราะตัวนี้ดูแบบว่ามันแบบเปรียวจัดอะเหมือนเด็กอยู่อะ
นี่นะทุกคนผมจะซูม ขณะนี้เวลาฝนตกด้วยนะ
เห็นไหม ดูดิ สยองอยู่นะ
อืม เอาเรื่องนะทุกคน มันน่าจะห่วงบ้านมันจัดแหละ คิดว่ามันต้องมีอะไรข้างบนเนี่ย
ผมว่ามีแน่นอนพี่
เอาไงดี
ลองลองขึ้นไปอีกรอบไหมลองไปหาดูไหม
เราต้องรอให้มันลงมาแล้วลองไปค้นดูข้างบนดีนะ
น่าจะได้นะ
เอาละทุกคนเดี๋ยวพวกผมก็จะ พยายามขึ้นไปดูข้างบนนะเพื่อจะมีสมบัติ
ลงมาดิ
อะไรสักอย่างที่มันต้อง ห่วง
ผมสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้มีแค่สองตัวดิพี่
ใช่ไหมพี่ก็รู้สึกเหมือนกันนะเหมือนจะมีหลายตัวนะ เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยมาจากบนหลังคาได้ไงวะ
กระดูกปะ ขาวๆเมื่อกี้มันโยนกระดูกข้ามปะ
เออ
มองไม่ทันวะพี่
เขาว่ากระดูกนี่ห้ามข้ามหัวเรานะเว้ย
เออ ข้ามยังเมื่อกี้ยังนะ
ยังยังยัง หล่นต่อหน้าพอดีเลยไม่รู้กระดูกอะไร
นี่ป่ะพี่
เออ
อย่าไปเข้าใกล้มัน
เฮ้ย
น่าผมว่ากระดูกนะ
ใช่
ไม่รู้กระดูกอะไรขาวๆนะอย่าอย่าไปอย่าไปจับนะพี่
นี่นะทุกคนไม่รู้ว่ากระดูกอะไรเหมือนกันนะ ไอ้พวกนี้มันเล่นไสยศาสตร์นะเล่นของนะ
มึงลงมาดิมึงแน่จริงอะ แบ่งสมบัติให้กูเดี๋ยวกูเอาของกินมาให้ เดี๋ยวกูซื้อ หมูเห็ดเป็ดไก่มึงจะเอาอะไร กูจัดให้อ่ะ กูจัดโต๊ะจีนก็ได้มึงเอาสมบัติมาให้กู แลกกัน
ทำไมมีเสียงรถเครื่องวะเบิร์ต แถวนี้รถเครื่องเสียงรถเครื่องขึ้นมาได้ด้วยเหรอวะ
ตรงนู้นมันเป็นทางวิบาก
อ๋อฟังข้างบนนะนะ
ใช่พี่แต่อยู่บนยอดเขาน่าจะเป็นเสียงสะท้อนลงมา
มันเป็นเสียงรถวิบากนะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะแถวนี้คือ
มันมองเราอาฆาตจัดอะ
ป่าลึกแน่นอน
ดูดิ
เฮ้ย
อะไรวะ
เอาอะไรแล้วกูว่าไม่ได้มีตัวเดียวแล้ว
ไม่ได้มีตัวเดียวพี่ผมบอกแล้ว
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะมันได้เวลา
มันหากินแล้วอ่ะ
ได้เวลามันออกหากินแน่แหละ
ตัวอะไรโดดลงมาพี่กระรอกตกใจโดดลงปะ
ไม่ยอมลงจากบ้านเลย เบิร์ดระวังนะเว้ยระวังมันเฟี้ยงอะไรข้ามหัวนะเว้ย
ลงมา มีของดีอยู่พี่ มึงลงมา ห้องที่ตู้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าแม้แต่จะคิดนะจะทำกูอ่ะ
มาดิกูมากันสองคนนะเว้ย
โดนนะเว้ย มึงไปแดกปลามึงไป
เฮ้ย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 
แดกปลามึงซะ
มันต้องมีอะไรข้างบนเนี้ย
เอาสมบัติไหมกู กูขึ้นมาปุ๊บมึงรีบขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันตัวอะไรแต่ผมไม่รู้
ระวัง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  เราไม่อยากทำร้ายนะ
เอาสมบัติไหมกู
เฮ้ยมันถือปลาอยู่เว้ยเบิร์ด
เจอไหม
เออเห็นปะในมือมันนะ
มันน่าจะไปฟาร์มปลามาเมื่อกี้
มันน่าจะไปหาปลามาแน่เลย
ใช่
ในมือถือปลาอยู่
เรามันจับปลาโคตรเก่งอะ
ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ แต่ว่าในมือมีปลาสองตัวนะทุกคน
มันอยู่ไหนละ เอ้าหายไปไหนแล้ววะพี่
อยู่เจอเจออยู่ข้างบนนู้น
พี่เจอไหม เอ้าผมไม่เจอวะ
ระวังมาเล่นของใส่นะเฮ้ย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 
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอตัวนี้มันตัวเล็กแป้งๆนะ
ผมว่าน่าจะ
น่าจะโดนสืบทอดมาจริงๆแหละสืบทอดทายาทแล้วนะ
น่าน่าจะใช่เลยแหละ
โอ้กลิ่นแรงว่ะ
โคตรอะพี่
กลิ่นสาบโคตรแรง ต้องมีอะไรอยู่ข้างบนเชื่อดิ
ต้องมีอะไรผมว่าแม่งต้องมีสมบัติแน่เลย
ไอ้นี้เนี่ยสมบัติสมบัติผีโพงน่าจะอยู่ข้างบนนะทุกคน
แน่
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีสมบัติของผีโพงจริงหรือเปล่านะทุกคนนะ
สมบัติให้กูหน่อยดิวะ
แล้วผมจะพยายามขึ้นไปดูให้ได้เลยนะ เดี๋ยวต้องรอให้มัน
มันก็ไม่ยอมลงนะพี่
อืมมันไม่ยอมลง มันต้องมีอะไรแน่ๆนะทุกคนข้างบนเนี่ย
ลงมา มึงลงมา ลงมา
ระวังนะเบิร์ตมันมีของนะเอาเบียร์เบียร์มาด้วยฮะ
ลงมา คือมันไม่ยอมลงเลยนะทุกคน เอาไงดีพี่ แต่ผมมีแผนสำรองอยู่นะ
มันน่าจะห่วง อืมน่าจะห่วงจัดแหละ
ผมผมมีแผนสำรองอยู่แหละ แต่ผมว่าอ่ะ
เอาไง
ถ้ามันคิดว่าเรารู้หลักที่ซ่อนไปแล้วมันต้องย้ายแน่ผมว่า
อืมจริงถ้าวันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปดูนะ พี่ว่าอีกวันหนึ่งน่าจะไม่เจอแล้วแหละสมบัติอ่ะ
น่าจะย้าย
น่าจะย้ายแล้ว
เราต้องมา ลองลองมาอ้อมมาดูฝั่งนี้ดีกว่าไหม
เฮ้ยมันตามไปเว้ยเบิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เองเองอ้อมไปนู้นเดี๋ยวพี่จะขึ้นฝั่งนี้เอาปะ
ได้พี่
เอออ่ามันมาฝั่งนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวสมบัติเว้ย
มันถือปลาไม่ปล่อยเลยนะทุกคนมันน่าจะ เพิ่งไปหาปลามาแน่ๆนะ รู้ว่าพวกผมจะมาก็เลย ต้องมีอะไรข้างบนเนี่ย โอ้ย โอ้ยใจเย็น
เข้าบ้านมึงเว้ย
เอาไงเบิร์ตเราจะ เฮ้ย เอ็งล้อมันไว้ เดี๋ยวพี่จะรีบขึ้น ล้อมันไว้ โอ้ยโอ้ยเกือบตกบันไดเลย เกือบตกบันไดเลย
ระวังดิ
แล้วบันไดมันเป็นอย่างนี้นะทุกคน
บันไดก็พี่ดูดิกี่ขั้น
เออ
สองสี่หกแปดสิบ
โอ้โห
ใช่ไหม สิบขั้นพอดี
อืม เขาเข็ดเลยนะ สอง
บันไดอาจารย์
สอง สี่ เออ เฮ้ย เก้าไว้เบิร์ต
ใช่ไหม
อืม
สองสี่หกแปดอืมเก้า
เก้านะ อันนี้ แสดงว่าเขาถือเคล็ดดีนะ บ้านหลังนี้นะ
ใช่พี่
น่าจะเล่นของจริงๆ ต้องมีอะไรวะ
เราต้องมีจริงเลยพี่
อยากขึ้นไปจัดเลย
มันขึ้นไม่ได้เลย มีอีกสูตรหนึ่งคือเราต้องมา ตอนหกโมงเย็น
แต่ว่าเราต้องถอยแล้วแหละ โห เบิร์ดฝนตกหนักเลยวะ
ใช่พี่
ผมว่า ผมกับน้องเบิร์ดเนี่ย จะเฝ้าอยู่บริเวณนี้ จนกว่าจะ
ผมมีแผนพี่ เราต้องดักบริเวณนี้เพราะคืนนี้มันต้องย้ายสมบัติแน่พี่
อืม ใช่
เดี๋ยวเราไปนั่งซุ่มหลังต้นไม้นู้นน่ะ ต้นไม้ใหญ่นู้นน่ะเจอไหม
เออ โอเค แต่เราก็จะมา
หลบฝนหน่อย
เฝ้าอยู่แถวนี้แหละ
ใช่
ผมว่ามันต้องมีสมบัติอยู่ข้างบนบ้านหลังนี้นะทุกคน โอเค
เราค่อยๆไปนั่งซุ่มดีกว่าพี่เดี๋ยวมันได้ยินผมว่าแม่งต้องมีสมบัติแน่นอนเนี่ย
มันต้องมีนะ
เราอยากไปเอาอะแต่เราอยากดูไง
อืม ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยตอนนี้
นะพี่นะ ถ้าได้ก็ดี